เฮ้ยเช้าหรือยังนะ ฮะยังไม่เช้าอยู่อีกแล้วเนี่ย เฮ้ย หนูจะไปบอกให้พี่นิชาไปรับของขวัญฟรีซะหน่อย เฮ้ยนั่งรออยู่ตรงนี้ก็คงรอได้แหละมั้งรอให้มันเช้าก่อน อู้เช้าแล้วสงสัยหกโมงแล้วแน่เลยเมื่อกี้ตีห้าอยู่หรือเปล่า <laughs> เฮ้ยตื่นเช้าดีจังนะ นี่พี่นิชาคะพี่นิชา กระโดดทับพี่นิชาอีกรอบดีกว่า พี่ชาจะได้ตื่นพัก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  โอ้ยเจ็บอีกแล้วน้องทำอะไร พี่คะพี่วันนี้มีของขวัญฟรีนะคะทำไมพี่ไม่ไปรับของขวัญฟรีล่ะคะ เอ้า โอ้ ของขวัญฟรีเหรอน้องเมื่อวันวันอะไรอะวันศุกร์ไม่ใช่เหรอ วันพฤหัสค่ะวันนี้อะค่ะไปวันศุกร์ เหรอ โอเคไปก็ไปไปน้องไป พี่พี่เดี๋ยวก่อนไม่ต้องไปเปลี่ยนชุดกินข้าวอะไรก่อนหรือเปล่าคะ เอ้ยก็จริงน้อง พี่ขอโทษนะ โอ้พี่ขอไปอาบน้ำแปรงฟันก่อนนะ ค่ะพี่เอาชุดของพี่ไปด้วยอ๋อใช่จ้ะพี่ลืม ลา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  เออถึงแล้วไปอาบน้ำแปรงฟันดีกว่า ลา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  อาบน้ำสระผมดีกว่าจะได้สดชื่น เสร็จแล้วอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อวันนี้ใช้อันนี้ถูหลังด้วย เอ้ยแปรงฟันได้แล้ว ทีก้าตื่นมาตั้งตีห้าไปอาบน้ำแปรงฟันหรือยังเนี้ย เราต้องรีบไปแต่งตัวทำอะไรก่อนแล้ว พี่เป็นฟันไวๆนะคะ วันนี้ไม่สระผมดีกว่าสระไม่เป็น ลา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  เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ทำไมล่ะก็แต่งตัวพี่ปล่อยให้หนูแปรงฟันด้วย ยาสีฟันยาสีฟัน โอ้ยสบายบีบไปสิ ยาสีฟันของหนูหมดแล้วไงแปรงแปรงแปรงที่แปรงเสร็จแล้ว ปิดก่อนปิดเครื่อง หนูก็แปรงเสร็จแล้วค่ะโอ้ยแปรงใบมากเกินเนาะ ไป หาอาหารเช้ากินกัน พ่อแม่ทำกับข้าวให้หนูกินหน่อยค่ะตุบตุบไหนพี่บอกว่าอยากกระโดดทับแม่กับพ่อไง เอ้าก็ก็ก็พี่ไม่มีวิธีปลุกแม่กับพ่อแล้วล่ะ นี่พ่อแม่คะอะไรลูกพ่อแม่เจ็บนะรู้ไหม ใช่ลูก ต้องการอะไรฮะ ใช่ลูก หนูพวกหนูหิวค่ะหนูต้องรีบตื่นแต่เช้าเพราะวันนี้วันศุกร์เดี๋ยวมีคนแย่งรับของขวัญฟรีซะก่อนเรื่องใหญ่เลยนะคะพ่อแม่ อย่างนั้นเหรอ ก็ทำไป พ่อจะมาตามแม่ทำไมล่ะไปทำอย่างอื่นซะ เอาก็ก็ช่วยลูกไงช่วยอะไรไม่เห็นช่วยแม่เลยเอา โอ้ยพ่อแม่คะหยุดทะเลาะกันได้แล้วค่ะมารีบทำกันเถอะค่ะ โอเคลูก โอ้โอ <gasps> ลูกจ๋าพอดีในตู้เย็นไม่มีอะไรเลยลูกแม่ขอโทษนะ หนูหนูไปหาของกินที่อื่นสิเดี๋ยวไหนไหนหนูจะไปรับของขวัญฟรีแล้วไปซื้อกับข้าวอื่นกัน แม่คะมันต้องรีบหรือเปล่าคะแม่เอ้ยเดี๋ยวค่อยไปรับของขวัญฟรีค่อยกินก็ได้ <laughs> ลูกขอโทษนะ ไปแล้วทีก้าโอ๊ย เปิดประตูก่อน วันนี้พ่อแม่ไม่ได้ล็อกบ้านซะด้วย เอาไป สามสองหนึ่ง เอ่อพี่คะพี่คนนั้นน่ะ พี่อิงเขายืนอย่างนั้นทำไมอะคะ เหรออ้าวอิงทำไมเธอยืนอย่างนั้นน่ะ ฉันกำลังทำโยคะอยู่ออกกำลังกายทำไมหรอ เธอมารับของขวัญฟรีหรือยังเนี่ยเอ้าของขวัญฟรีอะไรอะ ที่เนี่ยมีของขวัญฟรีเราสามารถรับมันได้เราจะได้ของฟรีเลย หรอฉันไม่เอาหรอกเดี๋ยวไว้วันอื่นน่ะ ฉันจะเอามันมาวันไหนเนี่ย พี่จะบอกจริงเหรอเดี๋ยวเขาจะเอามาทุกวันเลยนะ เออไม่เป็นไรวันศุกร์อะวันศุกร์ อ๋อเหรอฉันไม่รับหรอก ฉันน่ะไม่มีเวลาฉันต้องมาทำการบ้านเรียนออนไลน์อีก เออขอมานั่งออกกำลังกายก่อนนะ โอเค ลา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  มันนี่เลยชิก้าจูงมือพี่อยู่ที่พี่อุ้มได้แล้ว ค่ะพี่นิชา นี่ค่ะอันนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ ปึ๊บปึ๊บ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะนี่ทีก้ามาเลย โอเคค่ะพี่นิชา มารับของขวัญฟรีกัน ใครจะกด สองคนค่ะโอเคเปิดพี่ก่อน หนูคนที่สอง เฮ้ยทำไมมันมีเยอะจัง โอ้ มีสองมีสามพี่นิชามีสามของขวัญ <laughs> มีสามของขวัญเลยเหรอจ๊ะน้อง อุ้ย น้อง มาวางกันกลางๆเลยอันกลาง สามอันพี่ตื่นเต้นดีมาก อู้ ลองเปิดอันกลางก่อนเลย โอ้ ได้ อี ที่คาดผมลายอุจจาระแหละ เฮ้ยแต่มันก็น่ารักดีนะน้องชอบไหม อันนี้จากของขวัญฟรีเหมือนกันแต่ว่าพี่ไม่ใช้มันหรอกให้น้องไปเถอะ เอิมจริงเหรอคะทำไมเราไม่ใช้ร่วมกันเลยล่ะคะที่คาดผมอ่ะไซส์ก็ใช้เดียวกันนะ ก็จริงนะน่ารักนะลองใส่ดูสิ อุ๊ยเหมาะกับน้องดีมากเลย ขอบคุณนะคะลองดูนี้กัน อี ชุดทักชักโครกอุ๊ยพี่ดูดูพี่สิเอาที่คาดผมนี้ไป พี่เป็นชักโครกแล้ว แล้วพี่ก็ต้องการทิชชู่ <laughs> สวยไหมน้องไม่ค่อยสวยค่ะพี่ควรจะอยู่ในห้องน้ำนะคะมันจะเหมาะกว่านี้ อู้ถ้าพี่นิชาลองเก็บขากับเก็บแขนเนี่ยมันจะเหมือนพี่นิชาอยู่บนชักโครกเลย ใช่สิคะลองเปิดอีกอันนึงเลยเพื่อจะไม่ให้เสียเวลา ทีก็อยากจะรู้อ่ะ มีไข่ด้วย ชุดนก Oh my god พูดจริงเหรอเนี่ย โอ้พี่เป็นนกเนาะพี่เป็นนก กระจิ๊บกระจิ๊บกระจิ๊บ เอ๊ะน่ารักอ่ะ ขอบคุณนะจ๊ะน้อง <laughs> เปิดอีกนั่งมึงเลย ข้าวโพดเหรอเนี่ยพี่ไม่น่าเชื่อเลยพี่เป็นข้าวโพดโอ้สนุกสนานกันจริงๆ ทุกคนคะวันนี้มีของขวัญฟรี มีแต่ของที่น่ารักทั้งนั้นเลยทุกคนลองไปกดดูนะคะมันมีโอ้อันนี้นะคะที่เหมาะกับอยู่ในห้องน้ำ มีนก นกนะจ๊ะ แล้วก็มีข้าวโพดค่ะ อุ๊ยสวยสุดๆใช่สิคะหนูก็อยากจะเป็นนกบ้างเหมือนกันนะ แต่ชุดตัวนี้หนูใส่ไม่ได้ ใช่นะมันไซส์สำหรับผู้ใหญ่ อ่าฮะหนูกลายเป็นหัวนกแล้วค่ะ <laughs> บายบายนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ และก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ บ๊ายบายไว้สนุกกันเนาะ ใช่สิคะ <laughs>